ไปละสวัสดีแล้วครับตอนนี้มาตีรังที่เราไว้ข้างก้อนนะครับเดี๋ยวเราบอกว่ารังนี้ย้ายเอาไว้ก้อนใครกลับมาตีนะครับ วันนี้เราเอาเราก็เข้ามาตีแล้วนะครับรังนี้
น้ำไม่ออกดำ ไม่ออก นุ่ง
จุดมองไว้เลยก็ได้
จุดเลยจุดเลย
นะครับรังอยู่หนูนะครับ มันงวยเดี๋ยวมันงวย จุดมองเลยจุดมองเลย จุดเลย
จุดเลย
นะครับรังอยู่โน่นนะครับ ทางข้อนี้เรามาพบไปประมาณสี่ห้าวันแล้วนะครับ มันก็ยังเขายังออนนะครับตอนนี้เรามาตีแล้วครับ นะครับ
ไม่ก้อยออกมา
รังอยู่โน่นนะครับ
ยังอันนี้ สองคน
นี่พรานเราจะนี่ครับเลยจะไม่ไม่ไกลกันมากเลยนะครับ พรานเรากำลังจุดไอ้นั่นจะจุด นะครับรังนะครับพรานเราอยู่นั่นนะครับรังอยู่โน่นนะครับ นี่ไม่ใช่ว่ามาพบไหมไม่ใช่นะครับเรา มาพบไปประมาณสี่ห้าวันแล้วนะครับนั่นครับเราเอา ยันยันเฉียก โพกจองไว้นะครับ อ๋อมันจะติดยาก
ไม่ออกกัน
แหมออกเลยนะเว้ย แต่ค่าติดติดนาน ของเรา ไม่รู้เหมือนกันแต่ค่าสี่วันไม่มีก็คือไม่มีเลย ยังแล้วแข็ง
ยังแข็ง
ข้างหน้าแข็งอยู่
นี่ครับ
ออกละควันติดแล้วติดแล้ว
ติดแล้วเขาทันได้ติดแล้ว
ติดแล้วติดแล้ว
แม่เขาออกไปอีกแล้วครับเอาไปตากแดดนะครับ นั่นนะครับซูมไปแล้วนะครับแม่เขากำลังบินออกนะครับ นั่นนะครับแม่เขากำลังบินออกกันนะครับนะ ไม่รู้เดี๋ยวก็เขาเริ่มบินออกเรื่อยๆนะครับเราก็ไม่ยังไม่แน่ใจนะครับนะครับ รังนี้ใหญ่นะครับแต่ว่าเราไม่รู้เขาทำมากแค่ไหนแล้วก็ไม่แน่ใจนะครับ ครั้งก่อนเรามาเราขึ้นครั้งนึงแล้วแต่ว่าเขายังไม่ทำครับนะครับรัง วันนี้ควันดีนะครับตอนแรกว่ามันไม่ติดตอนนี้ติดดีแล้วครับ ควันเต็มยอดไม้หมดแล้วครับตอนนี้มองไม่เห็นรังผึ้งเลยนะครับ นี่ครับพรานดำแล้วอยู่นี่นะครับ ผมก็ไม่เห็นพรานแล้วครับตอนนี้ควันเต็มยอดไม้หมดแล้วนะครับ นะครับ ถ้าว่าไม่ทำก็คือน่าจะไม่ทำแล้วนะครับรังนี้ เพราะว่าเราเว้นไว้สี่ห้าวันแล้วนะครับ เว้นไว้นานก็นั่นไม่ได้นะครับ อ๋อทำแล้วนะครับ
ทำแล้ว
นะครับรังขาวนะครับผม แต่ก็หัวไม่ใหญ่มากนะครับพอเริ่มทำนะครับนะ พอเห็นนะครับพอเริ่มทำนะครับแต่ก็เอาได้แล้วนะครับ นะครับ พรานอยู่นั่นนะครับเราซูมไปแล้วนะครับนั่นรังนะครับ หัวน้ำหวานแล้วอ่ะใหญ่ไม่ใหญ่ไม่แน่ใจนะครับนะหัวน้ำหวาน
นายก
เนี่ยอยู่
ยาวอีก
นะครับหัวน้ำหวานนะครับน้ำพลานนั่นนั่นนะครับ เราโซ่ไอหย่อแรงนิดนึงนะครับเอ๊บนาน อันนะครับ พลานเรากับรังผึ้งนะครับ อันนะครับพลานเรารังผึ้งอันนี้ เรากลับมาตีแว่นแว่นไวเซวันห้างก้อนนะครับคือมีคลิปนึงที่เราเคยท้ายไว้เรากลับค่อยกลับมาตีนะครับรังนี้นะครับผม เรากลับมาตีแล้วนะครับแว่นประมาณสี่ห้าวันนะครับพอแว่นไว้นานก็นั่นก็ เพื่อนนาเพื่อนก็เพื่อนเอาขโมยนะครับทีนี้เขาเขาขโมยกันบ่อยมากนะครับ นะครับร้านเรากำลังเอาอยู่นะครับ หัวน้ำหวานป้องอยู่นะครับ
ฟันกัน
ร้านเราค่อยๆเข้าไปทีนิดนะครับ
เหนียว
นะครับพลานเรานะครับให้เห็นพลานเราด้วยนะครับ พลานเรากำลังหัวน้ำหวานป้าทีละนิดทีละนิดนะครับ
นั่งดูหัว
หัวไม่ใหญ่มาก หัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ฟังเสียงที่เขาบินนะครับ ไอ้ต้องฮูนั่นคือแม่ผึ้งล้วนๆนะครับ หัวน้ำหวานไม่ใหญ่มากทีนะครับ มาฟันดำแล้วก็เอาหัวน้ำหวานนี่นะครับ แบบรังนั้นใหญ่มากนะครับแต่เขาเพิ่งเริ่มทำได้ไม่ใหญ่นะครับ เขาทำได้เต็มที่โอ้รังได้เป็นวานะครับรังนี้ ครับตอนนี้ก็ไป พานเต้ยแล้วขับไปรับนะครับ เราตามพานเต้ยไปแล้วกันนะครับ
ติดติดติด ติดติดติดตกไปก่อน
นี่ครับ
ตกไปนิดนึงอ่ะปล่อยเลย
กำลังย้อนลงมาอยู่นะครับผม
ปล่อยเลย
พานเต้ย พานเต้ยแล้วก็ข้าก็ไปรับนะครับผมนั่นครับครับ
ลงมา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  เออปล่อยเลย ปล่อยเลย
นะครับพานเต้ยปิดเลยครับ โอ้นะหัวน้ำหวานเราไปขับไปชมนอกนะครับ
มาเนี่ยเอา
ไปเลยไปเลยไปเลย ครับอ่าเรามาชมหัวน้ำหวานนะครับแม่มันด้อนนะครับเราจะอ้อมมันท้ายนอกนะครับ ก็พอได้นะครับหัวน้ำหวานแต่ว่ารังเขาเยอะไม่เสียดายครับรังเขาเยอะมาก ครับแค่นี้ก็นะครับขอบคุณมากครับ